เอาละครับเราก็มาถึงคู่ที่2ครับเป็นคู่ muay thai 5 ยกครับ ชกกัน5 ยกยกละ3 นาทีระหว่างทางด้านมุมแดงครับนักชกจากเพชรบุรีครับ Laemsing Por Udomsubpaisan ครับนี่ซ้อมอยู่ที่คุกกี้ muay thai ครับตอนนี้ก็อายุ30 ปีนะครับสูง170นะครับแล้วก็ชกในพิกัด123ครับชกมาแล้ว60 ครั้งครับชนะ42แพ้18ไม่มีเสมอครับนี่มาเจอกับดาวรุ่งอีกคนครับก็คือทางด้าน Choengeak Kamnan Jeerawat ครับนักชกจากสงขลาครับชกมาแล้ว50 ครั้งครับชนะ42แพ้8ครับแล้วก็อายุ21 ปีครับสูง172ครับแล้วก็ในพิกัด123เท่ากันครับ เอาละครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าน่าจับตาอีกหนึ่งคู่ครับสดปดเก๋าครับและคู่นี้ก็เป็นทางด้านกรรมการปรีชาจันเกตครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที คู่เมื่อกี้ในสดกับเก๋ากับฟาราเก๋ากินไปครับใครนี้ดูครับว่าคู่นี้เก๋ากับสดครับใครจะอยู่ใครจะไปครับ ทางด้าน Laemsing Por Udomsubpaisan ครับนี่ก็มาอยู่ ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ ที่ค่ายคุกกี้ muay thai ครับอยู่แถวราไวย์ครับ วันนี้มาเจอกับแม่ Choengeak Kamnan Jeerawat ขึ้นมาซ้อมอยู่ที่ป่าตองครับในเครือของเพชรหนุ่มน้อยครับ ก็ต้องสรุปอีกครั้งครับวันนี้ก็แม่ฟอร์มสดบทฟอร์มเก่า ก็เป็นคู่ที่น่าจะต้องตามติดตามชมเลยครับพี่น้องครับเพราะว่าดูว่าใครจะได้รับการชูมือครับ คู่นี้เป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าดูที่หัวใจถือว่าทางด้านมุมแดงกับหัวใจนั้นเก่งเหลือเกินครับ ทางด้าน Choengeak บางครั้งมาประเภท หัวใจเลยครับยังไม่ค่อยมั่นคงครับ
แม่แกหายไปนานมั้งอาจารย์
ก็ต่อยครับแต่ว่าอาจจะไปต่อย
เชิง
อยู่ทางด้านภาคกลางกรุงเทพครับ
ครับผม
หลังจากต่อยหยุดไปพักก่อนอย่างนี้ครับหยุดไปพักใหญ่ครับ
อืม ใช่ครับ
หลังจากต่อยมวยรอบช่องเจ็ดแล้วก็ยังมาต่อยแล้วก็หลังก็หายไปครับ
อ่า
สุดท้ายก็แหมอายุยังน้อยครับไม่มีอะไรดีกว่าต่อยมวยแล้วครับ
แกบอกว่าหายไปประมาณ1 ปีนะฮะ
ได้ครับได้ครับ
ต้องดูว่าวันนี้เนี่ยกลับมาได้หรือเปล่าครับ
เจอประเภทปูมวยเหมือนกันครับทางด้าน Laemsing ครับ นี่หัวใจใหญ่กว่าตับในวันนี้ครับ โอ้ไทยที่ผ่านมาเจอกับทางด้านหาดเพชรครับ
อือหือ
โอ้โหถ้าเป็นคนอื่นนอนแล้วครับแต่ว่าแกสู้จนครบ5 ยกครับ เพราะว่าตอนนี้ในภูเก็ตก็นักมวยดังๆครับมาอยู่กันเยอะกับโปรค่ายในภูเก็ตเยอะจริงๆครับ บางครั้งก็มาเป็นเทรนเน่ด้วยครับแล้วก็มาแม่ หาโอกาสต่อยไปด้วยครับได้สองเด้งครับอย่างนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นแหล่งขุดทอง
นั่นแหละครับแหมมวยไทยต้องไม่มีที่ไหนบูมกว่าในภูเก็ตแล้วครับมวยตอนนี้นะครับ คือเราเน้นเอาเฉพาะยอดชมของชาวต่างชาตินะครับ เราไม่เน้นกันพนันครับ
ตอนนี้ก็ ต่างชาตินี่ต้องบอกให้การยอมรับเป็นอย่างดีนะอาจารย์นะ
เอาละครับมาดูยกแรกกันก่อนครับแม่คนนี้ก็บอกตาม ประวัตินั้นเป็นมวยฝีมือด้วยกันทั้งคู่ครับ
Laemsingh ครับ เจอกับเชิงเอก
เสียเปรียบรูปร่างนิดนึงความยาวครับแต่ว่าแม่อย่างอื่นเท่ากันหมดครับ เอาเลยครับนี่แหละครับนี่ทีเด็ดของทางด้าน Laemsingh อยู่ที่หมัดนะครับโอ้โห แหมเวิร์ดไปก็จริงครับแต่ว่ามีเสียงไอ้ห่าครับโอ้ชาวต่างชาติชอบครับ ทางคนที่เตะ แต่โดนตรงไหนก็ทำให้ดังเปรี้ยนี่ครับ
คือนี่แหละครับมวยไทยต้องบอกว่า entertain นะอาจารย์นะต้องออกแบบหนักๆเน้นๆกันไปเลยครับไม่ใช่ว่ารอยก3ยก4
ใช่ครับนี่แหละครับเนี่ยตรงอย่างนี้ครับอย่างน้อยก็แหมออกอาวุธกันเลยครับอย่าไปยืนคุยกันครับ เพราะว่าจัดให้ชาวต่างชาตินี้ดูไม่เหมือนกับแม่ที่ เขาจัดแบบให้คนไทยดูและเพื่อแหมอย่างนั้นนะครับ
เข้าใจครับนี่ครับ ต้องตามสมัยให้ทันนะ
นั่นแหละมวยไทยไม่เหมือนตายเขาก็พยายามพัฒนาในเรื่องกติกาและอะไรต่างๆครับอย่างเมื่อก่อนนี้ม้าดิกะโหลกนี่ไม่ได้นะครับผิดกติกาแต่ช่วงหลังนี่ถือว่าเป็นการโชว์ศิลปะก็ต้อง
นี่ ถูกต้องครับ
ปล่อยครับ ผมน่าจะเป็นเวทีมวยป่าตองแห่งแรกครับที่กรรมการเคยเตือนและผมบอกว่าเตือนไม่ได้ครับเพราะว่าลูกนี้เป็นลูกที่ดูแล้วเป็นศิลปะไม่ไม้มวยไทยอย่างหนึ่งครับ
ใช่ต้องให้นะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
หลายๆลูกครับที่ว่าเขาไม่ให้แต่ผมดูว่ามัน
ตอนนี้ก็เอามาผสมผสานกับ
น่าจะโอเคนะ
ใน อาวุธของชาวต่างชาติที่ออกมาครับไม่ว่าจะเป็นการแหม kick back kick นะครับหรือว่าแบบหมัดที่เหวี่ยงนะครับที่เรียกอะไรนะภาษาอังกฤษ
Spinning back fist
นั่นแหละครับ นี่ก็มาจากต่างชาติครับมาผสมผสานครับ
หรือว่า ขว้างจักรนารายณ์
นั่นแหละครับมาก็ดูกลมกลืนกันครับนี่แหละครับเอาคือมวยไทยถ้าเรายึดติดอยู่กับกติกาที่โบราณบางครั้งก็ มันก็ไปไม่ได้ครับต้องพัฒนาต้องไปตามรูปเหตุการณ์ตามลักษณะที่เป็น entertain ท่านผู้ชมครับ เอาละครับยกแรกนั้นถือว่าทั้งคู่นั้นก็พยายามที่จะ ดูชั้นดูเชิงกันก่อนแล้วครับอาวุธแต่ก็ออกไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ยืนนิ่งอย่างเดียว
แต่ว่า แล้วก็
นี่แหละครับ
แรงๆนะอาจารย์โชว์แบบแรงๆให้เห็นเลยครับ
แหมเตะอย่างนี้ถือว่าโดนปลายคางนี้โกงได้เหมือนกัน
นี
เอาแล้วครับแน่เนี่ยครับหลอกก็หลอกหลอกจะทีบแล้วรุ่นพี่แล้วมีศอกด้วยแต่ยังไม่โดน
่ จะปาดหน้าเน็ตซะแล้วครับ
วงในแม่เนี่ยแหละครับ <laughs> นี่แหละครับมวยไทยในยกแรกนี่เป็นมวยเข่านี้ยังไม่ต้องคุยเลยครับเพราะว่ายังกดกันไม่ลงครับต้องไปอย่างน้อยยก3แล้วครับมวยเข่าถึงจะสำเร็จ สำลิดเดชได้เลยครับ ยกนี้ก็ต้องใช้อาวุธยาวๆใส่กันก่อนครับเป็นการดูชั้นดูเชิงและโอมประกันแล้วก็หมดยกที่1ครับ
Your destination for traditional Muay Thai Patong Fight Night International Muay Thai Promote Tourism Thursday night December 11 at 9 p.m. England take on Russia. Oliver Davey the Fighter Hart versus The Beast Magomed Magomedov. Thailand face Thailand รัชชานนท์เอกเมืองนนท์ versus เพชรสว่างรัตนชัยมวยไทย Women Muay Thai Tournament เพชรหนุ่มน้อยเอกเมืองนนท์ The loser is eliminated ดีน่าพิวพบาย versus จูเลียชากิราเดเมีย from France and many more exciting international Muay Thai organized by เพชรหนุ่มน้อยทีม Live broadcast on YouTube Petchnumnoi Official from Patong Boxing Stadium กะทูภูเก็ต on Thursday night at 9 p.m.
เอาละครับมาดูยกสองอยู่ครับ
แล้วครับมาดูยกที่สอง ยกแรกก็ใส่กันสนุกครับ เชิงเอกแข้งซ้าย
เอาละครับยกนี้ดีกรีฟอร์มมันเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแล้วครับ เชิงเอกเดินแล้วครับโอ้โห แหมหมัดฝาเฟี้ยงไปไม่โดนครับ ถีบอีกแล้วครับถีบฝา
วันนี้แกก็ต่อยเปิดเกมเลยนะอาจารย์นะ
เอาแล้วครับดีแล้วครับ เตะขา
แกลืมไปหรือเปล่าว่าแกหยุดไปนาน
<laughs> ต้องระวังหมัดของทางด้านแหมแหลมสิงห์ด้วยนะครับ นี่หมัดค่อนข้างจะแม่นและต่อยได้หนักหน่วงรุนแรงนะครับ เอาละครับโอ้โห
โอ้ ครับ
จังหวะเผลอไปบวกศอกครับ
มานี่ครับ
โอ้โหปิดเกมเลยครับ
จบเลยครับจบเลยครับ
ศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยครับ เอาละครับเราดูภาพช้ากับจังหวะแม่เดินเข้าไปต่อยแล้วเจอแม่ศอกของทางด้านเชิงเอกครับเต็มกรามครับอย่างนี้ครับโอ้โหนี่เลยครับ โยกตัวจังหวะหนึ่งแล้วฟันศอกเป็นศอกหน้าอะไรครับอย่างนี้ครับ นี่แหละครับ เต็มปลามจริงๆครับตรงนี้โอ้โหสุดจะทนไหวครับ ตีลังกาลงไปแล้วก็ชนะนกไปในยกที่2ครับทางด้านเชิงเอก
By the way of knockout and the winner blue corner.